สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับเปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพกับผมโกเมนเรืองกิจรัตนกุลเช่นเคยนะครับงานนี้นะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาอาคารสำนักงานดีๆสักที่หนึ่งครับเพราะว่าแบมหรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนเนี่ยเขามีอาคารที่มีความสูง เจ็ด ชั้น และตัวทรัพย์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ซอยสุภาพงษ์สามถนนศรีนครินทร์นะครับสำหรับใครที่นึกไม่ออกผมบอกได้เลยว่าไม่ยากเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซีคอนสแควร์นี่เองครับโอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับและย่านนี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นย่านชุมชนรวมไปถึงเป็นย่านการค้าที่สำคัญสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับเหมาะแก่การทำธุรกิจมากๆถ้าพร้อมแล้วผมจะพาคุณไปดูว่าอาคารเจ็ดชั้นนี้หน้าตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับอาคารสำนักงานนะครับที่มีความสูง เจ็ด ชั้นทางด้านหลังผมนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีพื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับแล้วก็ขนาดที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางวาครับผมตัวอาคารเนี่ยมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็ตกแต่งให้ใหม่เอี่ยมอ่องพร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยครับ ก็เรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับแล้วก็นี่คือโซนบริเวณชั้นหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่นะครับคุณสามารถที่จะจัดสรรได้ครับเข้ามาอาจจะเป็นโซนของ โซนรับแขกนะครับและด้านหลังเนี่ยอาจจะทำเป็นตัวสำนักงานก็ได้นะครับคือหลักๆเนี่ยชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งกว้างแบบนี้นะครับคือเหมาะมากสำหรับการทำเป็นสำนักงานแล้วก็แต่ละชั้นของเขาเนี่ยเขามีห้องน้ำเตรียมพร้อมไว้ให้เราด้วยครับ นี่ครับโซนด้านหลังนะครับ นี่ห้องน้ำที่เราพูดถึงนะครับ แล้วก็ นอกจากห้องน้ำแล้วเนี่ยก็จะมีช่องนี้ด้วยนะครับเป็นช่องที่ทางอาคารเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้แล้วสำหรับติดตั้งลิฟต์นะครับผม คุณผู้ชมครับจุดเด่นของอาคารสำนักงานแห่งนี้นะครับนั่นคือชั้นนี้เลยชั้นที่หกนะครับชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดเพราะเมื่อกี้เราขึ้นบันไดหลักมาแล้วนะครับตอนนี้เรามีเป็นบันไดวนนะครับผมให้ความรู้สึกเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะครับคือชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดเนี่ยคุณสามารถที่จะ adapt ทำเป็นที่พักอาศัยขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆเลยครับ นี่ไงครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชั้นที่หกเนี่ยจะมีความแตกต่างกับ ห้า ชั้นแรกนะครับ ตรงที่เขาจะมีการกั้นห้องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบ่งสรรปันส่วน คุณสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนนะครับ หรือจะสามารถทำเป็นห้อง living room ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวเจ้าของเลยว่าจะ adapt หรือว่าจัดสรรได้ตามความต้องการเลยครับ และนี่นะครับชั้น เจ็ด ของตัวตึกนี้เนี่ยก็มีระเบียงให้คุณด้วยแหมเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่กำลังมองหาอาคารสำนักงานทำเลดีๆ ราคาโดนๆนะครับโดยเฉพาะในย่านของถนนศรีนครินทร์และก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้นะครับอาคารแห่งนี้น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะนอกจากรองรับในเรื่องของการทำธุรกิจแล้ว ยังใช้เป็นที่พักอาศัยได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเพิ่มความคล่องตัวของคุณให้มากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับบนถนนศรีนครินทร์เนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงผ่านเข้ามาด้วยนะครับทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ย่านนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยนะครับที่ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับหรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กับทางเลือกที่ใช่ในแบบคุณบ้านที่ดินคอนโดจากแบมเท่านั้น สวัสดีครับ